วันฉัตรมงคลเป็นวันสำคัญที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีไทย กล่าวคือเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สำหรับความหมายของวันฉัตรมงคลนั้นมีความหมายตามพจนานุกรม ว่าเป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรมีขึ้นตรงกับวันบรมราชาภิเษก สำหรับประวัติความเป็นมานั้น นับว่าเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่ประเทศไทยได้มีพระราชพิธีฉัตรมงคล ซึ่งเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภชพระมหาเศวตฉัตร เครื่องราชูปโภค ฉลองสิริสมบัติ เนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ในสารานุกรมประวัติศาสตร์ไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถานได้กล่าวว่า พระราชพิธีฉัตรมงคลเริ่มครั้งแรกในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สี่ ซึ่งตามธรรมเนียมเดิมในเดือนหกจะตรงกับเดือนพฤษภาเจ้าพนักงานทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในมีหน้าที่รักษาเครื่องราชูปโภคและพระราชนิเวศจะทำพิธีสมโภช โดยฝ่ายในจะตั้งเครื่องประโคมดอกไม้ประดับบูชา ส่วนฝ่ายหน้าจะจัดพิธีโดยมีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพุทธมนต์เฉลิมฉลองพระราชพิธีฉัตรมงคล ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับบรมราชาภิเษกเมื่อวันพุธเดือนสิบสองแรมสิบสองค่ำปีมะโรงสัมฤทธิศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด แต่ยังคงให้จัดพระราชพิธี ในเดือนหกตามแบบอย่างรัชกาลที่สี่ และเมื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองในวันอาทิตย์เดือนสิบสองแรมสิบสองปีละกาเบญจศกพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก พระองค์ได้โปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการที่ได้รับพระราชทานพานทองด้วย และในปีต่อมาจึงได้ย้ายวันพระราชพิธีฉัตรมงคลเดือนหกมาเป็นเดือนสิบสองและเรียกว่าการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรมีการจัดพระราชพิธีเดิมจำนวนสี่วัน สำหรับในรัชกาลปัจจุบัน วันฉัตรมงคลถูกกำหนดตามวันบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพิธีขึ้นเมื่อวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการจัดให้มีขึ้นในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นวันฉัตรมงคลจึงตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี และในพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้นจะมีพิธีจัดสมโภชเครื่องราชกุฏภัณฑ์ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งเจ้าพนักงานจะอัญเชิญเครื่องมงคลสิริเบญจราชกุฏภัณฑ์ขึ้นประดิษฐานบนพระนพพระประดลมหาเศวตฉัตร โดยมีพระราชครูหัวหน้าพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ สำหรับเครื่องราชกุฏภัณฑ์ได้แก่พระมหาพิชัย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระแสงขรรค์ชัย อาวุธซึ่งมีลักษณะเป็นมีดยาวคล้ายดาบ ธารพระกร ซึ่งทำจากไม้ช่อชัยพฤกษ์ อันเป็นมงคลสื่อความหมายถึงชัยชนะ วาลวีชนี หมายถึงพัดใบตาล ปิดทอง และแส้ขนจามร ซึ่งเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์ตามคติอินเดีย ฉลองพระบาทเชิงงอน หรือรองเท้า ที่พระมหาราชครูพราหมณ์สวมถวายทีละข้าง ซึ่งแสดงถึงพระบรมเดชานุภาพที่แผ่ไพศาลทุกทิศ ทั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สำหรับกิจกรรมที่ประชาชนควรปฏิบัติในวันฉัตรมงคล หนึ่ง ร่วมทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต สอง ถวายพระพรชัย สาม ประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน สี่ ร่วมทำความดี ปลูกต้นไม้ กิจกรรมจิตอาสา ช่วยเหลือสังคม ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณครับ